หมั่นไส้
ผม ผมเลิกแล้วอ่ะแบบไอ้เหี้ยแบบว่ารำคาญด้วยเลิกสนใจแล้วไอ้พวกเนี้ยรำคาญแบบชอบมาบอกว่าโปบ้างอะไรบ้างรำคาญแล้ว
อืม
อืมหน้าตบปาก
อย่าอย่าไปให้ค่ามันพี่มันอิจฉาเว้ยอย่าไปอย่าไปอย่าไปให้ค่า
เออผมก็เลยแบบหลังๆมาผมไม่ตอบแล้วผมเออเราจะเราจะให้ค่ามันทำไมว่าอะไรเหมือนเหมือนคนมาเกรียนอ่ะผมไม่เอาไปประจานนะเว้ยผมเตะออกแล้วก็แบนไปจบๆแบบคือไม่สนไม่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 สนใจ
อืม
แบบเราอย่าไปให้ค่าไม่งั้นจะแบบเฮ้ยโอ้ยมีคนโปรโมทกูอ่ะ นี่นี่นั่น
อืม แล้วไอ้พวกเม้นถามพี่อะใน ยูทูบ ว่าตังมาจากไหนอะก็โหว่าพวกเด็กเกรียนมันก็ไม่มีเอาบางทีมันอาจจะไม่มีคอมเล่นด้วยซ้ำเว้ย
เออ
เออ
ไปไปเล่น จี ที เอ San ไป
เออนั่นนั่นแหละไปเล่น จี ที เอ San ไปเออ
ต้องให้โดเนทแรงตลอด
ไปเล่น Vice City ไปด้วย Vice City ด้วย
ไม่แล้วแล้วประเด็นคือคนที่ว่าผมก็ไม่ได้มา donate ให้ผมซะหน่อย
อืมใช่อืมอย่าไปให้ค่ามัน
เหี้ยสนใจแม่ง สนใจคน donate แบบว่าทำพี่ทำคลิปตรงนู้นทำนี่ทำนี่ดีกว่า
สนใจคนที่แบบให้กำลังใจแล้วก็สนับสนุนพี่อ่ะเออสนใจคนคนพวกนี้ดีกว่า
<laughs> อืม
แบบเฮ้ยพี่ทำคลิปนู้นคลิปนี้ดีกว่าเออยังไอเนี้ยน่าสนใจกว่าใช่ไหมคอมเมนต์แบบเนี้ยใช่ป่ะ
อืมเออ
All right, let's go rob a bank. Let me get K
พี่ห้าพี่ห้า
ธรรมดา ธรรมดาพี่สาทำ YouTube มีคนวิจารณ์ตลอดอะทำ YouTube ขึ้นชื่อว่าทำ
<laughs>
ไอ้
YouTube อะ
ตั้งแต่ไอ้น้องคนนั้นพูดมาตอนที่มีดอะพี่ห้าพี่ห้าโอ้โหกูละลั่นเลยตั้งแต่ทีแรก
We pick up the security car, leave the getaway, walk right in the front door,
แล้วแล้ว มีดรอบนี้จะลงว่า
walk right out with the gold.
ยูทูบอะ
Then all we gotta do is drive it over to this contact you
ลงไปลง
ดอทมีดอช
got.
ต่อไปมีดดอส
นี่ นี่อันนี้อันนี้ผมเอาฟอร์ดมาแต่งมาด้วยเอา muscle car มาคันเดียวเลย muscle car ในกลุ่มคนเดียวเลยเนี่ย
เอ๊ะ พอคามารี่มาดิ
คัมมาลู
Y'all in uniform, so get in the mindset. Get them I D badges shiny. We playing this low and slow.
โอเคอ่ะเราเราจะให้เกียรติโดยการยิงหัวอากาศเลยใช่ป่ะ
แล้วแต่แล้วแต่
ยิงเข้าไปเลยก็ได้เราพวกเยอะพวกเยอะ
โอเค
<laughs> พวกเยอะนี่เปิดก่อนเลย
ไปไปแล้วจ้า
ก็ได้เปรียบ
เปิดก่อนเลย
Oh, shit gonna get real now.
ตรงจังหวะเนี้ยมันมัน รู้สึกว่าวิ่งเร็วๆจังวะ
Elevator, swipe the card, let's go.
ตรงเนี้ย
เหลือการ์ดคนเดียว
กูกูไปเร็วโพด
<laughs> แน่นอน โอ้โหเวลาเอ้ยตอนบูมาแบบว่าโอ้แม่งยิงสาดเซดูตอนขึ้นลิฟต์โคตรเรียบร้อยอ่ะตอนตอนท่าขึ้นลิฟต์อ่ะโคตรเรียบร้อยอ่ะ ท่าขึ้นลิฟต์อย่างเรียบร้อยอ่ะ นี่ไบอันมาเปิดเซฟเองเลยนะ
เหมือนเกิน
เหมือนกัน
<laughs> ไบอันมาเปิดเซฟเอง
We ain't got no time to enjoy this. Get the gold, get moving.
อ๋อสรุปว่าไบอันนี่คือบูมใช่ป่ะในที่
ใช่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 ผมแต่งเป็นไบอัน
พี่ว่าพี่ว่า
ตัวละครที่สองไง
พี่ว่าโดนตบบ่อยนะตอนที่พี่เล่นอะ
<laughs>
<laughs>
โดนฟาดหน้าบ่อยนะตอนนั้นอะ
ใช่
Y'all better be ready for some heavy shit on the way out of here.
Yeah, them tactical units had plenty of time to get set up. This shit about to get real.
อ่ะ let's go
พี่ว่าปืนพกมันจะยิงมันกว่าวะ
สำหรับผมนะลูกโม่มันสุดลูกโม่อะ
ซาลาเปาอร่อยสุดพี่
อะไรอะไรนะกัส
ซาลาเปาอร่อยสุดพี่
โอ้โห
ใครทำลูกโม่บักเป็นมั้ง
โอโอตินเลย
ที่กดแท็บไปนั่นพร้อมกันนะกับคลิกพร้อมกันอะ
เอ้ยทำไมมันไม่ตัด cutscene อ่ะ
เอ้ย
เก็บของครบยังอะ
เดี๋ยว
เฮ้ยมีคนไม่เก็บของไม่ครบ
อืม
ใครเก็บของไม่ครบอ่ะพี่ผมเองเหรอน่าใช่แหละ
อืมการเก็บของครบเปล่าเออ
อ้าวอ้าวอ้าว
เอ้าผมนึกว่ามันเก็บเทีย <laughs> เก็บแย่
มัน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 ต้องเก็บให้หมดมันต้องเก็บให้หมด
เต็มกระเป๋าอ่ะ โอเค
Listen, soon as you got as much as you can carry, get the fuck gone.
ไป
Bunker up, y'all. They waiting up there.
โว้ว
เฮ้ยเดี๋ยวเราฝ่าไปข้างหน้าเลยเด้อ
ได้ครับ
อืมเฮ้ยเห็นแท็กซี่ป่ะเมื่อกี้เห็นแท็กซี่ป่ะ แท็กแม่งตอนตอนเราเล่นเล่น free mode ไม่มีมาขับตอน cutscene นี้มีมาขับนะ <laughs> ระวังเกิดต่อหน้าเนาะมันเกิดต่อหน้า
ใช่ใช่พี่เกิดตรงเนี้ยแหละ
Oh shit, sounds like a war zone out there.
<laughs> เนี่ย
Keep your head down. Just get to the parking lot.
ข้างหน้าเลยไปข้างหน้าเลย
We gotta outdrive these motherfuckers.
ยิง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 
Get behind the wheel.
เอ้ยไอ้รถพวกนี้มันเข้าไม่ได้ทางนั้นเลยนี่หว่าเฮ้ยเข้าได้เฮ้ยเราเข้าได้เข้าได้ไอ้เหี้ยเรามาสปอนเฉย
เฮ้ย
ขึ้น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 
เคเคเคเฮ้ยสี่ประตูด้วยสวย
ยิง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 
รถสี่ เฮ้ยโหรถรถสี่ด้วย
ผ่าไปข้างหน้าเลย
รถเฮ้ยรถสปอร์ตต่อหน้า ยางแตกเคเดี๋ยวเปลี่ยนคัน
ไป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 
แคมมารี่จ๋าพี่มาแล้วจ้า
เอฟอร์ดมัสแตง
เจอกัน
Oh, I like the sound of that. Y'all in the car?
Drive, motherfucker!
ไปไหนเขาบินเหรอ
ไม่แล้วแต่เว้ยแต่ผมน่าจะขี่ไปเลย
อืมขี่รถเดียว
Y'all put the motherfuckers in your rearview mirror yet?
Relax, Kay. This the fun part.
ให้บูม บูมโทรหาอันที่สองหน่อย
Y'all know these fools can't drive for shit.
อะไรอะพี่
ไอ้กดไอ้ตัว เอ็ม อันแรกแล้วก็อันที่สอง เลย
But this client is real
เอ็ม แล้วก็อันที่สอง
เอ็ม อันแรกแล้วก็อันที่สอง
อันแรก
แล้วก็อันที่สอง
แล้วก็อันที่สอง
ใช่ห้าพัน
โอเค
มันจะมีคนมาช่วยเรา
เส้นสายอะพี่
มันจะมีคนที่เออใช่ใช่ อะไรหนีดาวไปไว้หน่อย
เส้นสายอะ
เออเราไอ้ไอ้เนี้ยมันจะทำมันจะทำให้เราไม่ไม่ไม่จำเป็นต้องไปหอ
อ๋อเนี่ยมีเรื่องเหลือขึ้นแล้ว
ใช่ใช่
แต่ห้ามเข้าวงตำรวจใช่ปะ
ใช่ครับ พยายามเลี่ยง หน่อย
Hey, how we know this client of yours is legit, Kane? This ain't some entrapment bullshit.
ฮอตัวดีเลย
She cool, she cool.
น่ามันบินดักหน้าผม
She need us more than we need her.
เลยนะ
Came to me 'cause I ain't from round here.
ขี่มาเลยขี่ขี่ขี่
โอเคหายแล้วหายแล้วหายแล้ว
โอเคสวย
P D or any other kind of files on me.
หายแล้ว หลุดแล้วหลุด แล้ว
I keep my shit protected, baby.
ขี่มาขี่มาขี่มา
Aight, babe. I know you do. If she good with you, she good with me. Why the hell they out there shit ton of gold, though?
Same reason as anybody else, baby. Just a different color hustle.
Ha! Long as they money green, I'll take it.
Let the church say amen, baby.
เฮ้ยทำไมปรับไม่ได้วะ
Amen.
ปรับอะไรไม่ได้อะ
Hey, I don't hear sirens.
ปรับ stand
Damn straight, baby. Let's get this shit dropped off and let's get paid.
น้องแต่ต้องปรับก่อนเล่น โอ้โห ถึงไหนแล้วถึงไหนแล้วผมใกล้ถึงแล้ว
ลองขับไปนะพี่ ผมน่าจะช้าสุดเลย
เลยเมื่อก่อนมาดีกว่านี้นะเมื่อก่อนมาตัดคัสซีเลยแบบเวลาขี่มาใกล้ๆอ่ะ
อืม
โคตรดีเลย
ตอนนี้ต้องเดินไปใกล้ๆมันแดน
ใช่ โอ้โห
อุ๊ย ดีที่สามไม่เห็น
ไป
ก็ได้ตังค์อยู่
เออ
โอ้ ย
Hey, yo, someone hit?
มันได้ตังค์อยู่แล้วต่อให้ ตายอะถ้าเกิดแบบว่ามีคนส่ง
She's saying your name.
quest สำเร็จ อะ
And there's a fucking payment.
ใช่ไหม พี่สา
ใช่
Mm. These federal fools is timely as shit.
ปล่อยตายเลย
<laughs> หรือยี่ผมปล่อยคนอื่นตายตั้งแต่แรกเลยดีกว่า
อ่า
เรียกตำรวจมา เอาเดี๋ยวนะกลับมาได้ไง
อ้าว
<laughs> กลับมาได้ไงตายไปแล้ว
กระถาอัญเชิญ
หลายเดือน
โอ้รวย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 
โอเคต่อไปตัวละครตัวละครที่ตัวละครหลักสิเออนี่ตัวละครที่สอง
รับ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 
โอเคผมวันนี้ผมก็พามาปล้นทองสี่คนเลยนั่นเองนะเพื่อนๆ ถ้าชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะผมใคร donate มาก็ขอบคุณมากเลยนะครับใครที่ให้กำลังใจกันมาตลอดก็ขอบคุณมากเลยนะครับผมวันนี้ก็อาจจะมีบ่นๆนิดหน่อยนะเพื่อนๆโอเคผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม